ธุรกิจที่มั่นคงและมีทีมงานเนี่ย move เข็มขึ้นมาตามกำนันเต็มไปหมดเลยนะคะเพราะว่าด้วยการส่งต่อระบบ
ครับ ครับ
เอส แอล เอ นำโดยพี่เบิร์ดวรุษของเรานะคะ
ครับ
แล้วก็เอาระบบตรงนี้นะไปสานต่อในประเทศพม่า
เออ ครับ
จนก่อกำเนิดเป็น diamond เขาเรียกว่ารหัสใหม่ที่ฉายแสงเปล่งประกายขนาดนี้นะคะ
ใช่ ใช่วันช่วงนี้นะครับ ต้องเรียกว่าทุกคนเนี่ยห้ามเข้าห้องน้ำด้วยความประมาทเด็ดขาดเพราะว่าบางคำพูดบางคำเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ
อาจจะทำให้เปลี่ยนชีวิตตัวเราและองค์กรของเราไปก็ได้
เปลี่ยนแน่นอนค่ะ เพราะว่าประเทศพม่าเป็นประเทศที่ทำยากกว่าเรา
อ่า ใช่
โอกาสทางชีวิตน้อยกว่าเรา
ครับ
รายได้ต่อเดือนน้อยกว่าเราแต่เขาสามารถประสบความสำเร็จในระยะเวลาอันรวดเร็วได้ด้วยพี่หนึ่งใช่ค่ะ
ครับ รวดเร็วแบบนี้
ยังไงนะคะ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะลุกขึ้นยืนก่อนเลยนะคะเพื่อที่จะต้อนรับ
เอาละครับ
guest speaker ที่ import จากประเทศพม่าท่านนี้นะคะ
ครับผมขอทุกคนลุกขึ้นยืนและปรบมือดังๆต้อนรับ
Diamond ขวัญนางคิโนเยนค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้หนูตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ <laughs> ตอนแรกหนูอยากจะแนะนำตัวหนูค่ะก่อนหนูชื่อจินุยินค่ะ เป็นไดระดับ diamond มาจากพม่าค่ะ แล้วก็ดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้เป็นตัวแทนของพม่า แล้วก็มาพบกับเพื่อนๆ ได้มาให้แรงบันดาลใจ ให้ทุกคนได้สำเร็จอย่างที่หนูสำเร็จมาค่ะ ค่ะในวันนี้หนูก็ได้มาพบกับเพื่อนๆที่นี่ในหัวข้อก้าวขึ้นมาเก่งค่ะ Reason to Strong ค่ะ ค่ะ เพราะว่าคนเราถ้าเราอยากจะสำเร็จเราก็ต้องแข็งแกร่งก่อนค่ะ หนูก็อยากจะก่อนที่หนูจะก่อนแรกหนูก็อยากจะขอบคุณมีมีผู้คนที่หนูอยากจะขอบคุณค่ะ ก็เป็นคนหมอสิทธวี แล้วก็อาจารย์นพกิจที่ได้เปิดโอกาสดีๆ ได้มีโอกาสดีๆ แล้วก็บริษัทดีๆ ไปสู่พม่าค่ะ ขอเสียงตบมือดังๆด้วยค่ะ แล้วก็มีอีกคนหนึ่งค่ะ คนนี้ก็จะเป็นคอสของหนู เหมือนเหมือนกับพี่ชายก็ใช่ แล้วก็พ่อก็ใช่ในธุรกิจนี้ค่ะ ก็คือพี่เบิร์ดค่ะ ขอเสียงตบมือดังๆด้วยค่ะ แล้วก็วันนี้ถ้าไม่มีเขาวันนี้คงไม่มีหนูค่ะ นั่นก็คือเป็นผู้นำโอกาสนี้ให้กับหนู พี่ป้าป้าแรกโกเตเหรียญสอจากพม่าค่ะ ขอเสียงตบมือดังๆด้วยค่ะ ค่ะ วันนี้หนูก็อยากจะมาบอกเล่าให้เพื่อนๆฟังฟังเรื่องของหนูก่อนค่ะ ก่อนที่หนูจะทำ SUCCESSMORE หนูก็เอ่อทำไมหนูทำ SUCCESSMORE หนูก็อยากจะสำเร็จค่ะ เพราะว่าหนูอ่ะ อยู่ที่พม่าแต่ว่าไม่ใช่อยู่ในเมืองเอ่อเมืองใหญ่เลยค่ะ อยู่อยู่ที่พม่าก็จะเป็นต่างจังหวัดเล็กๆที่ไกลกับย่างกุ้งค่ะ ที่ทุกคนรู้จักพม่านี่คือย่างกุ้งใช่ไหมคะ ค่ะย่างกุ้งไกลมากค่ะ ต้องเดินทางหนึ่งคืนแล้วก็หนึ่งวัน ค่ะ ตอนนั้นที่ หนูบ้านอันนี้เป็นที่บ้านของหนูก็จะมีเป็นอยู่ในแถวภูเขาค่ะ แล้วก็อันนี้ เป็นเส้นทางที่เดินไปไปที่ที่จังหวัดของหนู ไม่ใช่ว่าเส้นทางที่หนทางที่มันดีมาก ก็ลำบากมากค่ะ ต้องไปหนึ่งคืนหนึ่งวันนี้เอ่อต้องลำบากมากค่ะ ก่อนจะไปถึงที่บ้านของหนู แล้วก็อันนี้เป็นบ้านของหนูค่ะ ที่อยู่ที่น้ำแสน ที่ข้างล่างก็จะเป็นปูนแล้วก็ข้างบนจะเป็นไม้ค่ะ แต่ในห้อง ข้างล่างก็ไม่มีอะไรมากมายหรอกค่ะ ไม่มีเฟอร์นิเจอร์หรอกไม่มีอะไรมากมาย ก็จะเป็นห้องเปล่าๆเลยค่ะ ก็พ่อพ่อแม่ทำไมหนูอยากจะสำเร็จ เพราะว่าพ่อแม่ของหนูส่งพ่อแม่ของหนูก็เป็นคนที่แบบว่าเอออยากให้หนูสำเร็จมาก เพราะว่าพ่อเป็นคนทำเป็นเป็นเป็น คนทำก่อสร้างค่ะ แล้วก็แม่เป็นคนค้า เขาก็ เขาก็ทำงานหนักแล้วก็อยากอยากลำบากมาก อยากให้หนูสำเร็จแล้วก็เรียนจบค่ะ เพราะอย่างนั้นก่อนที่หนูจะไปเข้ามหาวิทยาลัยหนูก็หนูก็คิดมากเลยค่ะ เพราะว่าถ้าถ้าเข้าเอ่อถ้าเข้ามหาวิทยาลัยแล้ว เราจะได้มีมีเงินเดือนดี นี่จะเป็นอ่ะจะเป็นงานอะไร แล้วก็หนูก็ไปไปทำไปไปขึ้นยังไงคะไปเรียนไปเรียนภาษาไปเรียนภาษาต่างชาติค่ะ เพราะว่าหนูอยากจะติดต่อโลกให้ง่ายกว่านี้ค่ะ แล้วก็แล้วก็หนูเรียนภาษาภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยด้วยค่ะ เพราะว่าเมืองไทยก็จะเป็นเพื่อนบ้านของพม่า วันหนึ่งหนูก็คิดว่าจะมีโอกาสดีๆ จากประเทศไทยค่ะ ก็เลยหนูก็เรียนเรียนหนักมากแล้วก็ขยันมากด้วยค่ะ ถ้างั้นหนูก็พูดภาษาไทยได้ค่ะ ตอนที่หนูจบเรียนแล้วก็หนูทำหนูหนูก็ไปทำงานเป็นคนแปลภาษาค่ะ แล้วก็แปลคนแปลภาษานี่ถ้าที่พม่าก็ได้เงินเดือนดีอยู่แล้ว แต่ว่าต้องรับผิดชอบมากค่ะ จะเอาภาษาอื่นมาเป็นภาษาของเราหรือจะเอาภาษาเราแปลเป็นภาษาอื่นก็เราต้องรับผิดชอบมากค่ะ ก็หนูก็วันๆได้เป็นเพื่อนกับ dictionary ทุกวันไม่มีเพื่อนมีแต่ dictionary ค่ะ เป็นเพื่อนอยู่วันๆก็เลยค่ะหนูหนูอยากมีเงินหนูอยากรวยหนูอยากสำเร็จ เพราะว่าหนูอยากให้พ่อแม่มีบ้านดีๆ ให้อยู่แล้วก็มีชีวิตดีๆด้วย ค่ะหนูวันจนวันหนึ่งหนูก็ได้พบโอกาส SUCCESSMORE เพราะว่ามีพี่ป้าป้ากับพี่ดิเลนซอมาแนะนำให้ SUCCESSMORE ก็ค่ะ เพราะว่า Success ก่อนที่หนูฟังแล้วก็หนูได้พบกับพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดก็บอกว่า SUCCESSMORE ถ้าเราเป็นตำแหน่ง Diamond เราเป็น Diamond แล้ว จะจะได้จะมีจะมีชีวิตดียังไง แล้วก็เป็น Diamond แล้วที่รายได้จาก Diamond เราทำให้ความฝันเราเต็มเป็นได้ค่ะ ก็เลยหนูก็มีแค่ก่อนหนูก็คิดอย่างเดียว หนูอยากจะเป็น Diamond ที่ SUCCESSMORE ค่ะ ค่ะ เพราะที่แต่หนูอยากเป็น Diamond แต่ว่าหนูไม่มีประสบประสบการณ์ค่ะ ในธุรกิจเครือข่าย ก็เลยหนูตอนแรกหนูอยากจะทำอะไร หนูหนูต้องทำอะไร หนูก็ต้องเรียนค่ะ เพราะว่าหนูไม่มีประสบการณ์ไงคะ หนูต้องเรียนค่ะ ถ้าหนูเรียนแล้วต้องเราต้องเราต้องแข็งแกร่งที่เราเราเรียนค่ะ เราเรียนจากไหนก็จะมี SUCCESSMORE มีมีมีเรียนให้เราทุกทุกเรียนเลยค่ะ ก็จะมี Start Your Business with Why เหรอ Five Level of Leadership Academy How to Make Money Course ก็ที่นี่ก็จะเป็น Gas Stat ค่ะ แล้วก็ Power of System จะมี Product Training หรือ Inspiration แบบนี้ที่พม่าก็มีด้วย แล้วก็จะมี วี ไอ พี Restart แล้วก็ Tool และ System ค่ะ ที่จะช่วยเราแล้วก็ที่จะที่จะสอนให้เราสำเร็จได้ในงานนี้ค่ะ หนูก็ต้องเรียนต้องเรียนจากพี่พี่เบิร์ดค่ะ พี่เบิร์ดก็เป็นโค้ชที่ดีมาก ที่สอนให้ทุกอย่าง แล้วก็ ดูแลทุกทำในในเรื่องงานดูแลทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็มีอีกคนหนึ่งค่ะ อันนี้ก็เป็นเป็นผู้นำของหนูก็จะเป็น upline พี่ป้าป้าด้วยค่ะ พี่ป้าป้าก็เป็นคนที่ดีมากแล้วก็ดูแลหนู แล้วก็ช่วยหนู ช่วยหนูถึงหนูมีมาได้วันนี้ค่ะ แล้วก็มีมีอีกคนหนึ่งค่ะ อันนี้ก็เป็นเป็นอาจารย์นพกิจนิตยาวิจิตรค่ะ หนูทำไมหนูอยากจะสำเร็จความฝันของหนูทำไมชัดเจนขึ้น เพราะว่าเป็นโค้ชเป็นเป็นเป็น เพราะว่าหนูได้เขา Start Your Business Worldwide ค่ะ Start Your Business Worldwide ทำให้หนูได้รู้ว่าหนูเกิดมาเพื่ออะไร หนูเกิดมาเพื่ออะไร แล้วก็หนูอยากจะสำเร็จนี้เพื่ออะไรค่ะ หนูก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนมาก ที่ประเทศไทยก็จะมีอยู่แล้ว แต่ว่าทุกคนได้เข้าหรือยังคะ ค่ะ ถ้ามีอยากให้ทุกคนเข้าค่ะ เพราะว่าเพราะว่าเรียนอันนี้มันเปลี่ยนชีวิตหนูไปไปมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น Start Your Business Worldwide ที่จัดที่พม่าค่ะ แล้วจะมีเอ่อจะจะหนูก็จะชวนอัพจะชวนจะชวน downline ไปเรียนด้วย แล้วก็เรียนด้วย upline ทุกครั้งเลยค่ะที่มีที่มี Start Your Business Worldwide ที่พม่า แล้วก็จะมี Five Level of Leadership Academy ก็จะเป็นเรียนที่แบบว่าเราเราเป็นผู้นำเราต้องเป็นผู้นำยังไง เราต้องนำเราเป็นผู้นำดียังไง ก็มีด้วยค่ะ หนูก็ได้เรียนจากนั้น แล้วก็มีอีกค่ะ ก็เป็น ซี อี โอ ของเราเป็นเป็นก็คือดรสิทวีค่ะ เพราะว่าคุณหมอก็ได้มาสอน ได้มาสอนโค้ชว่า Coaching Bronze and Up ค่ะ เพราะว่าที่นี่ที่นี่ก็น่าจะมีอยู่ใช่ไหมคะ Coaching Bronze Up แล้วก็มีทุกครั้งเลยใช่ไหมคะ ทุกเดือนเลยใช่ไหมคะ ค่ะจะมีอยู่แต่ที่พม่าไกลๆทีจะมีอยู่หนึ่งครั้ง หนูก็เราก็ หนู ค่ะ ค่ะหนูก็อิจฉาคนไทยมากเลยค่ะ เพราะว่า เพราะว่าหนูอยากจะสำเร็จเราอยากจะสำเร็จที่พม่าเราไม่มีโอกาสดีๆไงคะ เรารู้ SUCCESSMORE จะทำให้เราสำเร็จได้ แล้วก็ต้องเรียนทุกทุกทุกครั้งเลยค่ะ ที่มีต้องเรียนอะไรเราก็เรียนไปทุกครั้งเลยค่ะ แล้วก็ที่ที่เมืองไทยถ้ามีงานแบบนี้ทุกครั้งทุกครั้งชอบไหมคะ อยากจะเรียนไหมคะ แล้วให้เวลาได้หรือเปล่าคะ คนที่ให้เวลาไม่ได้มีอยู่ใช่ไหมคะ ถ้ามีก็บอกเขาไปเลยค่ะ ถ้าไม่มีเวลาก็ทำงานที่ไม่มีเวลาไปตลอดเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็หนูก็จะเรียนไปที่จะมีคอร์สที่ดี พี่เบิร์ดก็สอนไปทุกทุกอย่าง แล้วก็จะมี เลิกค่ะ แล้วก็จะคุยเรื่องงานหรือจะทำเป็น ค่ะกับกับ upline พี่ป้าป้าแล้วก็พี่ติเรือนสอด้วย แล้วก็หนูเรียนแล้วเราเราเรา strong ที่เราต้องเรียนรู้แล้ว แต่ว่าเรียนรู้อย่างเดียวก็ยังไม่ได้ค่ะ ยังไม่สำเร็จได้ เพราะว่าถ้าเราเรียนรู้แล้ว ที่เราเรียนรู้ไว้เราก็ต้องต้อง action ต้องต้องลงมือทำค่ะ คนเราเรียนรู้อย่างเดียว ไม่ลงมือทำก็สำเร็จไม่ได้ค่ะ เราก็ต้องลงมือทำด้วยค่ะ เราต้องต้องแข็งแกร่งในที่ลงมือทำ เพราะถ้าถ้าเราจะลงมือทำแล้ว SUCCESSMORE ก็มีให้ทุกอย่างที่จะช่วยเรา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ก็คือเป็น อ่า toolless จะมี tool หรือ system ทุกอย่างที่ที่จะช่วยเรา เพราะว่า upline ของเรา เขาก็อยากให้เราสำเร็จอยู่แล้ว เขาก็จะสอนให้เราทุกอย่าง เพราะ เพื่อทำให้เราสำเร็จ แต่ว่า upline ของเราไม่ได้อยู่กับเราตลอดหรอกค่ะ ที่จะอยู่กับเรา ที่จะอยู่เคียงข้างเราตลอดก็คือ สิ่งที่เขาสอนไว้ ความรู้ที่เขาสอนไว้ให้เราค่ะ เราก็ต้อง ค่ะ เราก็ต้อง action ไปเองค่ะ แล้วก็ต้องทำเอง เพราะอย่างนั้นถ้าเราต้องลงมือทำแล้ว หนูก็ก่อนที่หนูจะลงมือทำหนูเรียนรู้จากพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดจัดประชุมยังไง พี่เบิร์ดจัด วี ไอ พี Restart ยังไง แล้วก็พี่ป้าป้าด้วย upline ของหนูเขาเขาพูดยังไง แล้วก็เขาเขาสอนยังไง หนูก็เรียนรู้ค่ะ เรียนรู้ทุกอย่าง หนูก็เรียน เรียนข้างหน้าเลยค่ะ อยู่ข้างแถวหน้าเลยค่ะ แล้วก็ ถ้าหนูเรียนรู้แล้ว หนูต้องลงมือทำก็ลงมือทำด้วย วันนี้ก็จะมีหนูจะจัดประชุมเล็ก ๆ หรือประชุมใหญ่ ๆ ในหลาย ๆ จังหวัดหนูก็จะจัดเองค่ะ จะมี Restart ที่ยังกุ้งก็มีด้วย แล้วก็มันเดเลจะมีปาโก อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นต่างจังหวัดที่ไกลมากเลยค่ะ ไม่ได้อยู่แถวที่ยังกุ้งหรอกค่ะ แล้วต่อจะไปที่หนึ่งแล้วก็ไปที่หนึ่งนี้ต้องใช้เวลานานมากค่ะ แล้วก็จะมีที่น้ำสันด้วย แล้วก็ใต้จี มีโฮมาลิน ถ้างั้นเราเราลงมือทำแล้ว เราเรียนรู้แล้วลงมือทำแล้ว แล้วต้องทำอะไรอีก ในเรื่องงานนี้เราทำอย่างเดียวยังไม่ได้หรอกค่ะ เรารู้อะไรเราก็ต้องผ่านทีมงานทีมงานด้วยค่ะ เรารู้อะไรเราเราต้องเราต้องเราสำเร็จเราก็ต้องต้องผ่านความสำเร็จให้กับ downline ของเราด้วย ให้กับทีมของเราด้วยค่ะ เพราะอย่างนั้นหนูเรียนรู้จาก upline ของหนูมาแล้ว หนูเรียนรู้ยังไง หนูก็ต้องเป็นต้องเป็น คนสอนให้ทีมงาน คนสอนให้ทีมงานค่ะ เพราะอย่างนั้นหนูก็ ต้องจัด restart เป็นเป็นเอง แล้วก็ต้องต้องทำเอ่อ โฟร์ เอส โฟร์ โฟร์ system หรอ เราก็ต้องสอนได้เองค่ะ ค่ะ เพราะถ้าเราถ้าเราทำอย่างนั้นก็จะเป็นแบบว่าเราทำแล้วทำแล้วก็ส่งต่อ เราทำยังไงเราก็สอนต่อ แล้วก็downline ของเราทีมของเราเขาก็จะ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 สอนจากเราแล้วก็จะจะทำแบบแบบนั้นเราก็ต้องเป็น action and duplication ในในงานนี้ค่ะ ในในธุรกิจนี้ค่ะ แล้วก็สำเร็จได้เร็ว แล้วก็มีเราทำยังไง แล้วก็จะมีคนที่ตามเราจะเป็น key leader ของเราทำตามเราค่ะ เพราะว่าเขาก็อยากจะสำเร็จ เพราะอย่างนั้นเราก็ต้องสอนให้เขาต้องมี
อ๋อนี่ที่ leader เขา
leader ต้องต้องสอนให้ leader ไปที่นี้หนูก็มีมี leader ที่ร่วมงานกับหนู แล้วก็เชื่อฟังหนู แล้วก็อยากจะสำเร็จมากค่ะ จะมีหลายๆคนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอยู่ที่พม่า อันนี้เป็นเป็นพม่านะคะ จะเป็นจะมีเนบิดอแล้วก็แล้วก็มิจีนาแล้วก็เนบิดอด้วยมันตลีด้วย อันนี้ก็จะเป็น leader ของหนู key leader ของหนูคนหนึ่งค่ะ ชื่อว่าเซมาซวยค่ะ แล้วก็จะมีตองจี เปิดสาขาเดือนที่แล้วเองค่ะ สาขาใหม่ที่พม่า ตองจีค่ะ จะมีพูพูแล้วก็พูพุยด้วย อันนี้เป็น key key หลักของหนูในเรื่องงานในงานนี้ค่ะ และที่ปะโกก็จะมีเตนซาโจ อันนี้เป็นชื่อพม่า ชื่อพม่านะค่ะ แล้วก็มีมีอีกค่ะ หลาย ๆ จังหวัดค่ะ หนูก็จะมี key หลักของหนูที่อยากจะสำเร็จ แล้วก็ลงมือทำแบบเรา จะเรียนจะเรียนแบบเราแล้วก็ทำซ้ำค่ะ จะมี key leader หลาย ๆ คนที่อยู่ทั่วประเทศเลยค่ะ
อันนี้ work นะ อันเนี้ย work
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น เป็น เป็น key key leader ก็จะมี จี หนึ่ง ด้วย จี สอง ด้วยบ้างค่ะ จี สาม ก็ไม่เป็นไร คนที่เชื่อฟังเราก็เป็น key leader ของเราได้ อันนี้ก็จะเป็น จี หนึ่ง ของหนูค่ะ ที่ขยันมาก แล้วก็ที่ทำงานลงมือทำแบบที่เขาเรียนไว้ เข้าเรียนทุกเรียนเลยค่ะ เข้าทุกงานเลย แล้วก็เรียนลงมือทำด้วยค่ะ แล้วก็ หนูก็ต้องไปเจอกับ Key Leader ที่อยู่ทั่วๆประเทศ แล้วก็ไปไปไปพบกับเขาไปไปค่ะไปสอนให้เขาว่าเขาทำยังไงทำงานยังไง แล้วก็มีมีอะไรให้เราช่วย เราก็ต้องไปไปดูทุกเดือนค่ะ แล้วที่ SUCCESSMORE ก็จะมีด้วยแคมป์เป็น Leader Engine Seminar ค่ะ ที่เราได้เรียนจาก Leader Engine Seminar นี่แล้ว ถ้าเรากลับไปหนูก็หนูก็จะมีแคมป์ small camp แคมป์เล็กๆของหนูที่หนูจัดเองค่ะ อันนี้ก็จะทำให้ทีมของหนูจะจะรักกันมาก แล้วก็จะสามัคคีกันค่ะ เพราะว่าเอ่อเป็นคนคนงานอันนี้ต้องทำงานด้วยคนเยอะค่ะ ก็เลยทุกคนก็ต้องเข้าใจตรงกันค่ะ จะมีงานแบบนี้ค่ะ จะมีงานแบบนี้จัดทุกเดือนเลยค่ะ แล้วในรูปของในรูปอันนี้ ที่เพื่อนๆจะเห็นแบบจะเห็นอะไรคะในรูปนี้ บันได ค่ะ แล้วก็กำแพงด้วยค่ะ หนูวันนี้หนูสำเร็จมาแล้ว ทุกคนก็อยากอยากทุกคนก็รู้อยู่แล้ว ก่อนที่เราจะสำเร็จในงานในในในงานใดก็ก็แล้ว เราก็ต้องต้องมีอุปสรรคค่ะ เราต้องผ่านอุปสรรคใช่ไหมคะ ค่ะ ต้องผ่านอุปสรรคค่ะ แต่ว่าอุปสรรคคนจะคิดว่าอุปสรรคนี้เป็นยังไง ตอนที่หนูตอนที่หนูเริ่มทำงานนี้ค่ะ หนูไปหนูไปแนะนำธุรกิจนี้ให้กับเพื่อนๆ เพื่อนๆก็มองแบบนี้ค่ะ เขาบอกว่า คนอายุน้อยแบบนี้ แล้วก็มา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 บอกมามาเล่าเรื่องธุรกิจที่ว่าจะได้จะจะได้รวยแล้วก็จะได้ชีวิตที่ดีนี้เป็นไปได้หรอ หนูก็เคยท้อค่ะ ถ้าหนูเจอมาแบบนี้ หนูก็เคยท้อค่ะ ถ้าหนูท้อแล้วหนูก็ต้องต้องปรึกษา upline น้องก็หนูก็ต้องบอก upline upline เราเจอแบบนี้ เราก็ท้อค่ะ แต่ว่า upline บอกว่าคนแบบนี้เราไม่ต้องสนใจหรอก เพราะว่าเขาเป็นโจรที่จะที่ที่จะขโมยความฝันของเราค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมีอุปสรรคมากหลาย ๆ อย่างที่ที่พม่าหนูอิจฉาคนไทยมาก ๆ เลยค่ะ หนูอยากจะคุยเล่าเรื่องในพม่านิดหน่อยค่ะ เพราะว่าที่เราจะไปจังหวัด อยู่ที่จังหวัดหนึ่งแล้วจะจะไปจังหวัดหนึ่งเราก็ต้องใช้เวลานานมากค่ะ ในในในเรื่องที่เดินทางเราก็ต้องใช้เวลานาน แล้วก็จะมีเป็นบัสแบบนี้ด้วย เราต้องนั่ง แล้วก็สัญญาณที่ที่เมืองไทยสัญญาณดีไหมคะ ดีค่ะ แต่ว่าที่พม่าที่ไม่มีสัญญาณก็มีด้วยค่ะ ถึงนี้เลยค่ะ ที่นู้นก็หนูก็ไปไปแล้วก็ไปแนะนำธุรกิจนี้ให้กับเขา แต่ว่าทุกคนที่พม่าเพราะว่าโอกาสมันโอกาสที่จะเปลี่ยนชีวิตจะจะเปลี่ยนชีวิตมันมีน้อยมาก เกือบไม่มีเลยค่ะ ก็ทุกคนก็อยากจะสำเร็จ ที่หนูไปไปแนะนำธุรกิจนี้แล้วก็เขาก็ ทุกคนอยากจะสำเร็จมากที่นี่ที่ที่โฮมาลินที่พม่าไม่มีสัญญาณเลยค่ะ ติดต่อไม่ได้อินเทอร์เน็ตดูไม่ได้ แต่ว่ามี sapphire สองคนแล้วค่ะ แล้วก็มีพี่เบิร์ต upline ของหนูไปช่วยทุกงานไปช่วยหนูตลอด แล้วก็หนูก็ ไปด้วยเขาไปเรียนรู้จากเขาเขาจัดงานยังไง แล้วก็ทำงานยังไง แล้วตอนที่หนูอันนี้อันนี้ไม่ใช่ตอนนี้ค่ะ ตอนที่หนูเริ่มทำงาน SUCCESSMORE นี้สินค้าก็ไม่พอค่ะที่พม่า สินค้าก็ไม่มีเยอะด้วย แล้วก็ไม่พอด้วย ถ้าสินค้ามาถึงคนทุกคนก็สนุกมากเลยค่ะ เพราะว่าเราต้องรอสินค้าอยู่ค่ะ สินค้าถ้าสินค้าขาดไปทุกคนก็ต้องมารอที่ออฟฟิศที่ออฟฟิศก็ถ้าถ้าสินค้ามาถึงก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แต่ทุกคนอยากจะสำเร็จทุกคนทำงานหนักมากก็ถามเขาว่าถ้าเป็นสินค้ามาแล้วถึงแล้วแต่ว่าสินค้าจะบอกเอาไหมเอาค่ะพม่าเอาทุกคนเลยค่ะค่ะนั่นก็คืออันนี้ก็คือจะเป็นอุปสรรคหลายๆอย่างที่หนูได้เริ่มทำงานมาแล้วก็อุปสรรคที่หนูทำงานมาแต่ว่าหนูมองอุปสรรคในรูปนี้รูปที่เมื่อกี้ค่ะหนูจะมองอุปสรรคเป็นบันไดค่ะแต่ว่าทุกคนบางคนก็จะมองอุปสรรคเป็นเป็นกำแพงถ้าทุกคนมองว่าอุปสรรคนี้เป็นกำแพงคนนั้นก็จะหยุดทำงานไปแล้วค่ะแต่ว่าหนูมองอุปสรรคนี้เป็นบันไดค่ะบันไดจะทำให้เราขึ้นสูงได้ถ้าถ้าเราคิดว่าอุปสรรคนี้เป็นบันไดเราก็ต้องก้าวขึ้นใช่ไหมคะถ้าเราก้าวขึ้นเราก็ไปถึงไปถึงที่สูงไม่ใช่หรอคะค่ะเพราะว่าอุปสรรคในเรื่องงานของนี้ของอุปสรรคเรื่องงานนี้จะเป็นอุปสรรคบันไดค่ะไม่ใช่กำแพงค่ะถ้าเป็นกำแพงหนูก็หยุดไปนานแล้วแล้วที่หนูหนูทำงานทำงานที่ SUCCESSMORE แล้วหนูทำมาทำงานขยันมากแล้วก็ทำงานแบบที่ upline สอนแบบที่หนูเรียนรู้มาแล้วหนูได้อะไรคะหนูได้ชีวิตที่ดีขึ้นค่ะจะมีชีวิตที่ดีจะมีสุขภาพดีขึ้นแล้วก็หนูพูดพูดได้หนูสอนให้ได้หนูส่งต่อความสำเร็จให้ให้กับทีมของหนูแล้วก็จะมี time freedom จะมี financial freedom แล้วก็จะมี luxury vacation ด้วยค่ะที่บอกว่าเรามีสุขภาพดีขึ้นเพราะอะไรเพราะ SUCCESSMORE มีสินค้าดีค่ะมีสินค้าที่ดีสุขภาพเออมีสินค้าที่ดีมากแล้วสุขภาพ sorry สินค้านี้หนูก็ใช้ด้วยตัวของหนูเองค่ะก่อนตอนแรกหนูก็ไม่ใช่แบบนี้ที่หน้าของหนูก็จะมีแบบว่าหนูแพ้น้ำที่ที่บ้านเกิดของหนูค่ะจะมีเป็นเป็นรอยเป็นค่ะเป็นรอยที่หน้าแต่หนูที่นี่ก็ใช้ฟิลิมอร์กับคอลลาเจนค่ะก็วันนี้ได้สวยขึ้นแล้วใช่ไหมคะสวยไหมคะค่ะเพราะว่า SUCCESSMore สินค้า SUCCESSMore เองค่ะเพราะอย่างนั้นแล้วก็มีสินค้า SUCCESSMore ดีหนูก็อยากจะบอกหนูก็อยากจะเล่าให้หนูก็อยากจะบอกอีกค่ะไม่ใช่หนูคนเดียวที่สุขภาพดีขึ้นแล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีขึ้นหนูแล้วก็คุณแม่ของหนูก็มีสุขภาพที่ดีขึ้นค่ะถ้าไม่มีสินค้า SUCCESSMore ก็จะพูดไม่ได้ค่ะวันนี้หนูคงไม่ได้อยู่กับแม่แล้วค่ะเพราะว่าแม่เป็นคนที่ป่วยหนักมากเป็นคนที่สุขภาพไม่ดีก็ต้องหนูก็หนูจากที่หนูหนู ใช้สินค้าด้วยด้วยตัวหนูแล้วหนูก็ต้องให้แม่ใช้ด้วยแม่ก็ใช้แล้วก็ดีขึ้นถ้าดีขึ้นสินค้าแล้วหนูก็ใช้ขึ้นใช้ใช้ใช้ไปเยอะมีตังเยอะดีไหมคะ ค่ะค่ะแบบนั้นเราก็ต้องใช้สินค้าโดยค่ะถ้าเราใช้สินค้าแล้วทุกคนก็จะรู้ว่าสินค้านี้สุขคุณภาพดียังไงแล้วก็จะดีสุขภาพดีขึ้นยังไงทุกคนก็ใช้ทุกคนรวยไม่ดีหรอคะ ค่ะ แล้วก็อันนี้หนูเป็นรายได้ financial freedom จาก SUCCESSMORE ค่ะจะมีรายได้ที่สูงสุดก็เจ็ด เจ็ดแสนบาทค่ะ ค่ะ เจ็ดแสนบาทต่อเดือนแล้วก็จะมีรายได้สะสมมีห้าล้านบาทค่ะ ค่ะ ตอนแรกหนูก็เป็นชีวิตแบบนี้ต้องเป็นคนที่แปลภาษาถ้ามีงานเราก็ต้องไปไปแปลแล้วถ้าถ้ามีถ้ามีงานเราไปแปลภาษาแต่ว่าความรับผิดชอบเยอะมากเรารวยได้จากงานนี้แต่ว่าเราเกษียณไม่ได้ค่ะ SUCCESSMORE วันนี้หนู มีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วค่ะเพราะว่า พ่อแม่ของหนูก็ภูมิใจมากแล้วก็ดีใจมากสุขภาพก็ดีขึ้นค่ะ หนูได้จาก SUCCESSMORE อะไรก็จะมีแล้วก็เอ่อ Luxury Book Vacation ด้วยจะได้ไปไปเที่ยวมาแล้วญี่ปุ่นแล้วก็ไปเที่ยวมาแล้วเชียงเชียงไฮ้แล้วจะมีอีกหลายๆทริปหนูก็จะไปด้วยค่ะ SUCCESSMORE ก็จะมีที่เรา จะเป็นจะเป็นบริษัทที่ให้แบบว่าเรา เราชีวิตเราดีขึ้นแล้วก็คนที่มีชีวิตดีเขาอยู่ยังไงไปยังไงนอนยังไงเราก็ได้รู้จาก SUCCESSMORE ค่ะ แล้วก็ได้มีเกียรติไปร่วมงาน Success Night Party ด้วย เพราะว่าหนูก็ได้มีชีวิตดีๆมาในวันนี้เพราะว่าก็มีบริษัทดีๆแบบบริษัทมีแบบบริษัทดีๆที่มีคุณหมอดีๆแล้วก็ผู้ก่อตั้งบริษัทดีๆได้เปิดโอกาสแบบนี้มาให้ค่ะเพราะอย่างนั้นหนูก็อยากจะขอบคุณคุณหมอมากเลยค่ะ ถือว่า SUCCESSMORE นี้เป็นที่เป็นที่ทำให้ความฝันของเราเป็นได้ค่ะเป็นมาได้เพราะอย่างนั้นหนูก็อยากให้ทุกคนทำอยากให้ทุกคนทำงานเรียนรู้ลงมือทำแล้วก็ ส่งต่อความสำเร็จให้กับทีมของเราแล้วสำเร็จด้วยกับ SUCCESSMORE ค่ะเพราะว่าวันนี้หนูพิสูจน์แล้วค่ะ SUCCESSMORE เป็นบริษัทที่ดีมากบริษัทก็จะมีหลายๆที่ที่มีจะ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 มีสวิตให้เราดีๆแล้วก็จะมีสินค้าดีๆแล้วมีอีกมีอีกงาน สอนที่เราได้ได้เรียนรู้มากเลยค่ะ เพราะอย่างนั้น SUCCESSMORE พร้อมแล้วค่ะที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณ แต่ว่าคุณพร้อมหรือยังคะที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณค่ะ ค่ะ เพราะอย่างนั้น ค่ะ ขอบคุณค่ะ เพราะเพราะ SUCCESSMORE หนูก็ได้มีมาวันนี้ หนูขอบคุณคุณหมอมาก แล้วก็อาจารย์นบพี่เบิร์ตแล้วก็upline ของหนูมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปรบมือดังๆเดี๋ยวขอเชิญไดมอนด์ขวัญบนเวทีก่อนนะครับอย่าเพิ่งลงนะครับ ขอเรียนเชิญไดมอนด์ขวัญนะครับบนเวทีนะครับแล้วก็อยากจะเรียนเชิญนะครับคุณหมอศรีทวีเกียรติชวนันท์นะครับเรียนเชิญ